ไอสามิตรแก้วสหายคำปีน้อยปีนานปีอ้ายปีเอ้ย ปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่คุณอาคุณอาคุณน้าคุณลุง ตุพระสมณะสมณเณร เปื่อนเดียวเสียวหัก วันนี้ป้ามาพอ ทางน้ำน่านสายเก่านะครับ บ้านหนองพุกเนี่ยครับตั้งลุ่มเนี่ยนะครับ คือตรงดอนควายนะครับ เป็นร่องรอยอยู่เลยนะครับ ปัจจุบันน้ำน่านเปลี่ยนทิศออกไปไกลแล้วนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนก็เป็น หนองเป็นน้ำหลง น้ำคลกนะครับ ยังเป็นห้องห้อยอยู่นะครับ ปัจจุบันเป็นพื้นที่ทำการเกษตรของพี่น้อง บ้านหนองพุกนะครับอยู่หลุมวัดหนองพุก ตำบลเปืออำเภอเจียงกลางนะครับ เป็นเส้นทางน้ำเดิม ของน้ำน่านยุคโบราณนะครับ น้ำน่านปัจจุบันอยู่ปูนครับบ้านหลังปูนนะครับ ไกลๆจากบ้านหลังนั้นขยับเข้ามาประมาณ ห้าสิบหกสิบ เมตรนะครับเป็นทางน้ำน่านสายปัจจุบันนะครับ ไหลไปลงวังฮัดเนียง บ้านหนองพุกนะครับ นี่ครับ ทางน้ำน่านสายเก่า มีร่องรอยอยู่นะครับถ้าหน้าฝนมาก็จะเป็น พื้นที่ชุ่มน้ำพื้นที่ชื้นแฉะนะครับ หน้าแล้งก็เป็นที่ทำการเกษตรของพี่น้องชาวบ้านครับ ทางน้ำน่านสายเก่ายุคโบราณครับผม หนองพุกครับ บริเวณนี้เป็น หนองพุกนะครับ ตางน้ำน่านสายเก่านะครับอยู่หลุมวัดหนองพุกนี่นะครับ ภายหลังแม่น้ำน่านเปลี่ยนทิศไปแล้วนะครับ ก็กลายเป็นหนองเป็นน้ำคกเนาะ ภายหลังก็เหือดแห้งนะครับจากพื้นที่ชุ่มน้ำก็กลายเป็นเรือกสวนไรนาเป็นดอนของพี่น้องชาวบ้านหนองพุกนะครับ น้ำน่านสายปัจจุบันอยู่ปุ่นครับ บ้านหลังคาสีแดงๆปูนนะครับ ถัดจากหน้าบ้านมา ห้าสิบหกสิบ เมตรครับ นี่ก็ เป็นสวนข้าวโพด นะ แล้วก็ ปลูกยาเมืองนะฮะยาสูบนะฮะ ปัจจุบันก็เป็นน้ำซ้อนะครับ เอาไหลมาตาม มาตามเส้นทาง หนองเก่านี่นะครับ ตรงดอนควาย บ้านหนองพุกตำบลเปืออำเภอเจียงกลางครับ เส้นทางน้ำน่านสายเก่ายุคโบราณครับผม ไวสา